สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Remote ของกล้องโปรอีกรุ่นหนึ่ง มันเป็นรุ่นที่เก่ามากเลยคือ MC-20 นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติแล้วมันจะใส่แบตเตอรี่ได้ด้วย แต่ว่าถ้าเราใช้กับกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยแบตเตอรี่ไม่ต้องใช้แล้ว แต่นี้ผมไม่ได้เสียบอยู่กับกล้องก็เลยต้องใส่แบตเตอรี่นะครับ หน้าตาของมันก็จะมีปุ่ม Shutter แล้วกดแล้วก็จะมีกระดึกกระดึกอยู่ตรงหน้าจอนะครับ ดู แล้วก็นี่เป็นปุ่มเปิดไฟ มันจะสามารถปรับได้สี่โหมด โดยโหมดเนี่ยปรับที่ตรงนี้นะครับ ส่วนสามอันเนี้ยไว้ใช้ปรับในโหมด Long Exposure แล้วใช้ยังไงเหรอ ถ้าเป็น Long Exposure แล้วถ้าเป็นโหมดอื่นที่ไม่ใช่โหมดขีดๆเมื่อกี้นะครับ เราจะต้องอยู่ในโหมด Shutter B เท่านั้น อันนี้เราจะสามารถตั้งเวลาได้ อย่างเนี้ยผมตั้งไว้ที่ ห้า วินาที เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนไปตั้งเป็น หก วินาทีก็ได้ แล้วพออยู่ที่ Shutter B เราอยากได้ speed Shutter สัก หก วินาที เราก็กดปุ๊บ ตั้งเวลาตรงนี้ใช่ไหมครับ ตั้งไปให้เรียบร้อย ว่าจะเอากี่วินาที มันลำบากเนาะ อืม อ่ะ สามวินาทีแล้วกัน อันนี้ผมตั้งไว้ที่ สาม วินาทีแล้วนะครับ แล้วกดปุ๊บ มันก็จะรัน หนึ่ง สอง สาม พอกด Shutter ก็เปิด พอหมด Shutter ก็ปิด แล้วโหมดที่สอง มันจะมีสี่โหมดนะครับ มันก็จะเป็นโหมดแบบ Long Exposure มีเสียงด้วย มีเสียงยังไง เดี๋ยวผมจะกดให้ดู พอกดปุ๊บ มา Shutter เปิด แล้วมันก็นับ หนึ่ง แล้วก็ปิด นี่ก็คือการทำงานของ Long Exposure เอ่อ <laughs> Long Exposure นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมด Timer Time อะครับ โหมด Time เนี่ยจะไม่เหมือนโหมด Long Exposure ก็คือเรากดไปก่อน แล้วเวลามันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ เราพอใจที่ค่าไหน เราก็กด Shutter ซ้ำอีกทีมันก็จะหยุด อันนี้เมื่อกี้เราถ่ายไปเจ็ดวินาที มันก็จะจำไว้ ส่วนอันสุดท้ายโหมดอันสุดท้ายก็เป็น Timer เหมือนกันแต่ไม่ว่ามีเสียง อ่าฮะ อ่า อย่างที่เห็นเนาะ แล้วก็กดปุ๊บ มันก็จะมีเสียงนับไปเรื่อยๆ มันก็เป็น Remote ที่ผมว่ามันก็น่าสนุกดีนะครับ ราคาก็ผมว่าไม่แพง ถูกกว่า MC-36 แล้วก็น่าใช้กว่า MC-30 ครับ โอเคครับ ส่วน <coughs> ตรงขั้วมันอะผมปิดก่อน หยุด เมื่อกี้ถ่ายไปเท่าไหร่ ยี่สิบสาม วินาที กี่ขั้วมันจะใช้กับกล้องรุ่นเล็กไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าหาเจอก็ซื้อมาใช้ดูครับ ขอบคุณครับ